สดีครับผมพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะตอนนี้เสมก็มาแจ้งข่าว นะ คือตอนนี้ มิจไอเสมมันหลาย <laughs> มิจหลาย มีคนมาปลอมเฟซบุ๊กปลอมแฟนเพจของไอเสม แล้วก็ให้พี่น้องไปโอนเงิน นะพวกนี้คือมิจเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> อย่าไปโอนเงินเด็ดขาด นะมีการปลอมแฟนเพจของไอ้เสมเอารูปโปรไฟล์ไอ้เสมไปใส่ เอาคลิปไอ้เสมไปลงนะดูดคลิปไอ้เสมไปลง นะแล้วก็ให้ อย่างมากมายมันคือมันเบาไปได้หลายนะก็คือไปใส่ ให้โอนเงิน5,000ให้โอนเงิน10,000นะตัวพ่อแม่พี่น้องให้โอนเงินจองรถคือจังซี่ไอ้เสมตัดปัญหา นะไอ้ช่องของไอ้เสมบ่รับเงินจองลูกค้าเด็ดขาดพี่น้องจะจองรถเฮ็ดสัญญาบ่ต้องโอนเงินมานะ คันมีการโอนเงินพี่น้องจำไว้สิคันมีการโอนเงินให้บังคับให้โอนเงินแสดงว่าเป็นช่องของมิจเด้อพี่น้องอย่าไปโอนเงินเด็ดขาด ช่องจริง Facebook ของไอ้เสมรถซิ่งนะคือรถมือสองสระแก้วเกษมรถซิ่ง FC มีผู้ติดตาม 450,000 คนนะครับตอนนี้มีผู้ติดตาม 450,000 คน นะก็เลยเป็นที่รู้จักมิจมันก็เลยเข้ามาหลายช่วงนี้มิจก็เลยจะดูดคลิปไอ้เสมไปหลอกลวงให้พี่น้องโอนเงิน นะแล้วก็ให้พี่น้อง เฮ็ดสิ่งต่างๆที่แบบว่ามันบ่ดี นะบางทีมีฮอตแบบว่าสมัครใบขับขี่ให้โอนเงิน 5,000 หรือ 10,000 ถ่ายรูปมาจะส่งใบขับขี่ไปให้พี่น้องจะไปเสียเด้อ <laughs> บ่มีไอ้เสมบ่ได้รับพวกนี้นะฝากพี่น้องแจ้งเตือนแล้วก็ กดไลค์กดแชร์ให้พร้อม นะจองรถไม่ต้องเสียตังค์นะเดินเรื่องได้เลยส่งรถไม่ต้องเสียตังค์ คนขับรถไปส่งให้ฟรี เรื่องเงินดาวพี่น้องจะดาวหมื่นสองหมื่นดาวแสนสองแสนรถไปฮอดบ้านถือใจจะค่อยจ่ายเงินบ่ถือใจไล่หนีกลับบ้าน ไอ้เสมแฟ่ๆใจใจ นะโอเคบ่แม่นว่าโอ้โหรับเงินก่อน ติดเครดิตแบ็คลิสต์ซื้อรถได้ไปตัวพี่น้องว่าติดแบ็คลิสต์ซื้อรถได้ให้หลอกโอนเงินแล้วก็ เที่ยวรถไปส่งให้ พี่น้องจะเสียไอ้เสมบ่เคยบอกว่าติดเครดิตซื้อรถได้บอกแต่ว่าติดเครดิตให้หาคนอื่นมาซื้อเอาพ่อเอาแม่เอาญาติพี่น้องมาซื้อเขาเป็นคนค้ำหรือคนกู้ร่วมได้ นะต้องหาคนมาซื้อบ่แม่นว่าติดเครดิตซื้อรถได้เชื่อใจไอ้เสมใช้รูปโปรไฟล์ของไอ้เสมแล้วให้โอนเงิน 5,000 โอน 5,000 เรียบร้อยจองแล้วเอาโอนมาอีก10,000เพื่อจะการทำการส่งรถ บ่แม่นครับพี่น้องเจ้าถือมิจแล้ว <laughs> เจ้าถือมิจไอ้เสมแล้ว <laughs> อย่าเด็ดขาดฝากเตือนพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับนอกจากเจ้าจะซื้อเงินสดเจ้าจะค่อยโอนเงินจองมา แล้วก็ สำหรับการจองจะต้องเป็นชื่อบริษัทดีที่สุดคาร์แอนด์เซอร์วิสเท่านั้น นะย้ำอย่าโอนเงินเด็ดขาดครับนะอ่ะลบพี่ครับ ใส่เอียน ใส่เอียน ได้เอียนมาจาก <laughs> นะ ตอนนี้ไอ้เกษมก็อยู่ที่หนองบอนครับ บรรยากาศอีสานบ้านเฮา ผู้ใดจะแวะเข้ามาเที่ยวก็ได้เลยเด้อ นะ โอเค ไอ้เกษมมาบอกพี่น้องส่ำนี้แหละครับ นะ มีการปลอมช่องหลายๆ พี่น้องครับ ฝากเบิ่งแยงเบิ่งในเด้อว่าช่องจริงหรือช่องหลัก ช่องจริงหรือช่องปลอม ฝากเตือนไว้พร้อม อย่าโอนเงินเด็ดขาดครับ มื้อนี้ไปแล้วผม สวีดัส สวัสดีครับ